สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับวันนี้ผมอาจารย์ออสตักศิลานะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษรัฐบาลวันจันทร์ที่1กุมภาพันธ์2564นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับ ดาวเด่นของวัน ที่1นี้มีอะไรกันนะครับผมจะมาวิเคราะห์จากหลักวิชาของผมนะครับ ดาวดวงแรกนะครับผมจะมาวิเคราะห์ดวงแรกให้กันเลยนะครับ เป็นดาวศุกร์6นะครับ มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคนะครับและในวันนั้นเขาก็ได้ตำแหน่งวรโคละวางครับผมก็จะจับ ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับดวงแรกผมก็จะเอา6ไว้ตรงกลางเลยนะครับ โอเคครับ ดาวดวงที่2ผมให้ดาวเสาร์7ครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตรนะครับ และมาดูดาวเด่นอีกดวงหนึ่งดวงที่3ผมให้ดาว พระราหู8ครับ วันนั้นนะครับได้ตำแหน่ง เขาได้ตำแหน่ง มาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับและยังได้ตำแหน่งละวางปู่เอกด้วยครับ3ดวงนี้เป็นดาวเด่นของผมนะครับ และมาดูดาวเด่นดวงที่4ครับ ผมให้ดาวอังคาร3ครับ อังคาร3นะครับ มาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ และมาดูดาวเด่นอีกดวงเป็นดาวจันทร์2ครับ มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคครับ สำหรับ คลิปนี้ผมจะให้แค่5ตัวนะครับ ท่านผู้ชมก็นำเลขของผมไปจับวิน กันได้เลยนะครับทั้ง5ดวง ส่วนผมนะครับผมชอบ7ครับ ผมก็จะเอา7มาจับนะครับก็7 6 7 8 7 3 7 2ครับ และอีกดวงหนึ่งผมให้ชอบ6ครับ ก็6มาจับนะครับ6 8 6 3 6 2ครับ และอีกดวงหนึ่งผมให้8ครับที่ชอบนะครับ8 3 8 2ครับ ก็อีกคู่หนึ่งก็3 2ครับ ก็ทั้งหมดก็จะได้10คู่พอดีครับ ส่วน วิ่งส่วนตัววิ่งนะตัววิ่งก่อนก็ได้วิ่งลูดนะครับให้6มาก่อนครับ6นะครับ6ตัววิ่งนะครับวิ่งลูดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเป็น7ครับ คนที่ชอบสายวิ่งสายลูดครับตัวนี้ครับ6 7ส่วน3ตัวนะครับผมก็จะมาเขียนให้กับท่านผู้ชมนะครับ3คู่ที่ผมชอบนะครับ ก็มี6 7 2ครับ แล้วก็6 7 8ครับ โอเค แล้วก็มา2 7 6ครับ3คู่นะครับที่ผมจะมอบให้กับท่านผู้ชม ไปเสี่ยง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับส่วน เลขนี้เป็นเลขพิเศษของผมนะครับที่ผมจุดธูปไว้ เมื่อวานครับผมจุดธูป เสี่ยงโชคครับได้เลข732เป็นเลข มงคลครับก็มีอยู่ในตารางของผมนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมชุดนี้นะครับ ไป อาจจะทำให้กับท่านผู้ชม รวยๆเฮงๆนะครับ3ก็เป็น4คู่นะครับ สำหรับคลิปรัฐบาลนี้ผมก็ ตั้งใจนะครับมีอยู่เท่านี้นะครับ ขอให้เลขของผม เข้านะครับให้ผู้ชมรวยๆเฮงๆปังๆครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับนำเลขของผมไปใช้นะครับ สำหรับเลขของผมสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ไปต่อช่วงค่ำๆก็ฮานอย และ2 ทุ่มก็มีประเทศเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งกับประเทศลาวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สำหรับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รายการของผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในตัวเลขของผม อยากได้ผม ให้ตัวเลขบ่อยๆทุกวันก็เชิญเข้ากลุ่มดาวได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ช่องทางก็เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์ไลน์กลุ่มเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมอาจารย์ออสนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 086 335 6397 ก็เข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ